Okay, good afternoon, everyone. Welcome to English for Career Preparation นะครับ โอเค Can I switch in Thai? สัปดาห์นี้นะครับ เรามาต่อกันเรื่องการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ หรือเรซูเม่หรือใบสมัครงานเป็นภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้เราเริ่มต้นกับ educational background นะครับ โอเค I would like to two volunteers, please. Yes, that's right. Come on, come on, guys. อ่ะเห็นนะครับ ในส่วนนี้เป็น Come on. Yes. ในส่วนนี้เป็นส่วนของ elementary school นะครับ Elementary school แปลว่าโรงเรียนประถมนะครับ โอเค Can I ask? Yes or no? Okay. Where did your old school in elementary school?
บ้านนาไม้สคูล
Okay, can you show me? Okay, please write your old school, please. Okay. Yes, please write. Elementary school นะครับย้ำว่าเป็นโรงเรียนประถมประถมศึกษานะครับเป็นโรงเรียนในอดีตเนาะก็ริวให้ข้อมูลเป็นโรงเรียนบ้านนาไม้สคูลนะครับ ก็สำเร็จการศึกษามาจากที่นั่น พร้อมกับเขียนให้จบในส่วนแรกก่อนนะครับ I yes, okay, school S C H O O L. Good. ในส่วนอีกส่วนต่อไปครับ reference ถัดออกมานะครับ แปลว่าบุคคลอ้างอิง ก็คือคนที่เราใช้ยืนยันข้อมูลนะครับว่าเราได้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนั้นจริงนะครับ อาจจะเป็นผู้อำนวยการเป็นคุณครูที่ปรึกษา เป็นคุณครูที่เราชื่นชอบนะครับริวให้ข้อมูลเป็นคุณครูที่มีคำนำหน้านามว่านางนะครับ อาจจะเป็นคุณครูในอดีตนะครับ คุณครูที่เราชื่นชอบ คุณครูที่เราคิดว่าเป็นไอดอลเนาะครับ ชื่อคุณครูกัลยานะครับนามสกุลด้วยครับ Yes. เดี๋ยวทุกคนเขียนตามนะครับ ทุกคนก็เขียนข้อมูลของตัวเองไปนะครับ จบการศึกษามาจากโรงเรียนประถมที่ไหนนะครับ เอาประถมก่อนนะครับ แล้วก็ข้างหลังเป็น position ที่แปลว่าตำแหน่งนะครับ แสดงว่าคุณครูที่ชื่อกัลยาแสงทองนะครับ เป็นตำแหน่ง teacher เป็นตำแหน่งของคุณครูนะครับ โอเค Get back your seat. Thank you นะครับ ต่อไปเนาะ เป็นส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นส่วนของ secondary school. โอเค An, can you help me? Come on. Secondary นะครับ second แปลว่าส่วนที่สองใช่ไหมครับ Can I ask you something? Where is your old school name?
มัธยมวิทยาสกูล
Okay, good. Can you show me now? มัธยมวิทยาสคูลนะครับ เป็นโรงเรียนที่อยู่ในอำเภอเมืองของจังหวัดลำปางนะครับ ก็เป็นโรงเรียนเก่าของอันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวทุกคนก็เขียนชื่อโรงเรียนมัธยมของตัวเองนะครับ ลงไปเนาะ เราใช้หลักการการเขียนนี้เป็นการเรียนเสียงภาษาไทยนะครับ เอาภาษาอังกฤษมาทำเป็นการเรียนเสียงภาษาไทย หรือเรียกง่ายๆว่าภาษาคาราโอเกะ คือเสียงมันจะออกมาแล้วเขียนเป็นเสียงภาษาไทยนะครับ คล้ายๆการเขียนชื่อส่วนตัวของเรานะครับ เหมือนกันครับ ในส่วนต่อไป reference แปลว่าคุณครูที่ปรึกษา หรือผู้อำนวยการหรือใครก็ได้ครับ ที่ยืนยันว่าเราจบการศึกษาจากที่นั่นจริงเนาะ เขียนไปนะครับ ส่วนสำคัญในการเขียนข้อมูลส่วนตัวจริงนะครับ สมมติอันนี้คือเหตุการณ์จำลองเนาะ ถ้าของจริงอย่าที่เราตกลงกันไว้ว่าอย่าใช้ลิควิดนะครับ เราไม่ควรนำลิควิดหรือน้ำยาลบคำผิดมาใช้กับการกรอกข้อมูล ยิ่งถ้าเป็น